สวัสดีครับวันนี้เรากลับมากับเกม Mutant Fighting Cup สองกันอีกแล้วนะครับไปฟาร์มนอกรอบมานี่เหตุการณ์เป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็มาเล่นกันต่อ ตรงนี้นะนอกรอบจัดการไปสามตัวแล้วต่อไปเจอไอการ์ดครับผม อ่ะ ลองจอรีโอพาร์ฮะไอการ์ด เหมือนไดโนเสาร์เลย หน้าเหมือนไดโนเสาร์ กัดไปง่ำ ง่ำมันเลยเออมันทำไมมันแหลกๆถ้าแหลกๆถ้าเห็นแหลกๆนี้ นี่นี่ไม่เป็นอืม เห็นแหลกๆนี่แบบ โทรศัพท์ไม่ดีนะครับ สะท้อนไป โจมตีมาสะท้อนกลับเออสะท้อนมาสะท้อนกลับไม่โกงป่ะ ห้าสิบแปดสะท้อนสี่สามคิดมาด้วยเลย กัดขั้นรุนแรงไป อ้าวสี่สามสะท้อนสิบห้า ฮิว เออเอ่อบวก damage ไปแล้วกัน buff ไป ครับ ไปมาฮิว อุ้ยแปด มันถัดไปนะครับ โอ้โห กัดขั้นรุนแรง บวก buff damage อีกเจ็ดสิบสี่ครับ บวกเลือดอีกโอ้โห เพิ่มเลือดเลยนักหนา นี่ เลยแบบรุนแรงนี่เจ็ดสิบสี่แปด แปด มาสิ เอ่อ ไปไปเลย บัฟอยู่เรียบร้อยครับ มันก็จัดการง่ายอยู่นะ ไปแลบต่อ แล้วก็มาอัปเกรดอัพอันนี้ แต่เราอัพอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับอันนี้ก่อนแล้วกันนะ อืมอัปเกรดเออมาอัปเกรดอะไรไม่รู้ ด้านบนมั้งนะครับป่ะ อืมก็มีเพิ่ม อืมเลือกได้ โอเคครับ ค่ะ อืมเปลี่ยนได้ แค่นี้ดีกว่านะ เจอกับบอสหัวนี้เฟรี่ไอนะถ้าอ่านถูกนะครับ แฟงเจอโอ้โหเดี๋ยวนะมันมีไฟด้วยนี่หว่า สะท้อนกลับก่อนเลยเลือดเท่ากัน ตบสตันไป สตันไปซะอือ ไป ไปไปเลยเออ เอง กัดฮิวเหรอ เตะไป นะ เออสามสิบหก ซ้อมมาสิบสอง เก้า ไปอีกทีหนึ่ง อือ ห้าสิบ เหลือสิบห้าไม่สตาร์ทอีก ไปอีกสิบเอ็ด เอออันไหนดี อันนี้ละนะครับ ยี่แปดกับยี่เก้าฮิว กัดขั้นรุนแรง งั้นสี่สิบแปด เก้า โอ้ยหก อ่ะ ใส่โล่พร้อมสตันเออนะครับ ไปคูณสอง ไปไปเรียบร้อยจัดการได้ได้กุญแจมา เปิดตรงกลาง ได้ บูติกบับเบิ้ลโอ้ ได้อะไรสักอย่าง ต้องไปดูแบบ support ได้อันนี้มาครับ ได้มา ฟรี mutation ได้ของฟรี อ๋อ ป้องกัน Fighting เอเรีย ไม่รู้ครับอ่านยังไงไม่รู้นะครับ มา ดูกับหมาเราหน่อยนั่นหนูหรือเปล่าหรือเปล่าวะเนี่ย นี่วัน ยาวขวดไปนี่เพิ่ม damage กับ buff damage งั้นก็ไม่ต้องใช้มันนะ stun ไปซะ อือเอาขวด สิบเก้าทีหนึ่งเก้า damage แล้วมันฮิว เออ ซ้ำไปแล้วกัน นะครับ อืมไม่ต้องใช้งานไม่ต้องใช้งานแล้วก็ควรไป ซื้อสี่สิบแปดนะครับ อืม สะท้อนไป สตันไปอีกรอบนะ คือสตันรัวๆ เอาเตะไปนะครับ เออยี่สิบเก้า สี่เก้า สะท้อนมาไม่ได้หรอกแต่มันก็ฮิวสี่สิบสาม โอ้โห เอาใส่โล่มาใส่โล่ เออนะครับ เจ็ด เออใช่มาสี่โดนบล็อกสิบเก้า อ่าสตันไปนะครับ ตบสตันอือ กัดขั้นรุนแรง เข้าไปจ้าอือ อุ้ยโดนแปดน้องมันเจ็บโดนสตัน เอาพิษมาอีก เลย เตะหน้าเลย เตะเอ้ยไม่ตายด้วย สิบเก้า ปั๊บ โอ้ โอ้โห จัดการเลยควร อะไรอ่ะ แล้วก็ อันนี้ได้เหรอ นะครับ อัพอันนี้อืมเงินนี้ รับ damage แบบ สองเท่าเหรอ ที่ห้ามดูกว่าตรงนี้ด้วยนะครับ ไป ต่อ เอออ้าว energy หมด เปิดได้ปะ อ้าว energy หมด เออ เฮ้ อืม ดูไม่ได้อ่ะ อืม นี่หมด เออรออีกทีที ไปรอก่อน ไอของพวกนี้น่าจะอัปเกรดโอ้ย น่าจะควรจะเก็บของอัพไหม นะครับ เราเก็บอัพอันนี้ดีกว่านะนี่อันนี้นะครับ ใช้เหรียญ damage ห้าอันแล้วก็ heal หนึ่งอัน ก็จะได้ปากแบบ ยอดยิ่งกว่าเดิมมานะครับ ได้ skill ใหม่ด้วยปากเหม็นแล้ววะ <laughs> ไม่น่าใช่นะ นะครับ เอ๊ะเพิ่มมาหนึ่ง ถ้าเราเป็นว่าคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ยูฮูบาย